สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกนะครับ ที่ อี พี สาม ตอนนี้อยู่ในช่วง Deadline Day นะครับ เราจะมาเช็คดูกันว่านักเตะย้ายไปทีมไหนกันบ้าง โอบามายองไปเรอัลมาดริดนะฮะ บาบาเด้มาแมนซีร้อยล้านเลยเหรอ โห นี่สุดจริงนะ คาบาฮาไปบาเยิร์น โกเมสไปอินเตอร์ กาเบรียลไปบาซ่าฮะ อเล็กซ์กิมอโดมา พี เอส จี อืมริชาร์ลิซอนไปปารีสนะฮะ โหถือว่าเยี่ยมเลย โอ้ สเปอร์ก็เสริมโมเรโน่ครับ ซาฮาไปดอร์ทมูล เดอะฟรายไปมาดริด วาร์ดี้ไปดอร์ทมูล โอ้โห ดอร์ทมูลเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย นี่แสดงว่า อืม มีโอกาสปล่อยฮาแลนด์ไหม ไม่แน่ใจฮะ แล้วก็มูซาเดเบเล่ไปบียาเรอัล ลากาเซตมาเลี้ยวพูล โอ้โห มันเลยคราวนี้ เยี่ยมครับ นี่ครับ ดีมาเล่นตัวแทน วาร์ดี้ มาเลสเตอร์ จอร์จินโญ่ไปบาร์ซ่านะครับ ก็ดูกันไปพอสมควรเลยครับ ว่าใครย้ายไปไหนมาบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเสริมทัพนักเตะในวัน Deadline Day กันนะครับ ตำแหน่งแรกที่เราต้องการก็น่าจะเป็นกองหน้านะฮะ เดี๋ยวเราลองดูแฮร์รี่เคนก่อนว่าราคาจะเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน เดี๋ยวเราเอาเข้า Transfer Hub ก่อน ไม่แน่ใจว่าจะสอยมาได้หรือเปล่า ต้องมารอดูกันครับโอเค อืม เบเยเดอร์ก็น่าสนใจแต่ว่ามันตำแหน่งเหมือนจะเท่ากับมาเซียลนะครับ กองหน้าสไตล์เดียวกัน เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก็น่าจะแพงไปนะ เรา เรามาลองราอูลจิมิเนสนะครับ ผมว่าราคาน่าจะถูกนะ โอ้ย เข้าผิด โอเค ต้องเข้าตรง Transfer Hub โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองคุยกับราอูล จิมิเนสดู เราได้ราอูล จิมิเนสมาก็เรามีทางเลือกในการทำเกมบุกหลากหลายมากขึ้นนะ ผมว่ามันเป็นกองหน้าคนละสไตล์กับมาเซียล โอเคครับ แต่เรามาลองดูให้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ค่าตัวสัก หกสิบเจ็ด ล้าน ดูดิเขาจะเอาไหม ผมว่าให้แพงเกินไปเลยนะสำหรับนักเตะอายุ ยี่สิบเก้า เนี่ย ว่าไง เจ็ดสิบแปด ล้าน เขาไม่เอาครับ เราต้องมาต่อรองกันอีก counter offer ไปครับ เดี๋ยวลอง หกสิบเก้า ล้านดู ให้ sell on clause ไปให้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งการขายไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ น่าจะตอบรับนะคราวนี้ <coughs> เอ่อ ยังไงเขาก็ยืนยันจะเอา เจ็ดสิบแปด ล้านนะ คิดหนักเลยคราวนี้ มาคนละครึ่งทาง เจ็ดสิบสอง ล้าน ผมว่าเอาคราวเนี้ย โอเค เรียบร้อยครับ สุดยอด เราได้กองหน้าตัวใหม่มาแล้วครับ เหลือแค่คุยสัญญาส่วนตัวกับราอูล จิมิเนส โอเคครับ อยู่ในออฟฟิศ มาแล้วฮะ โห หน้าหล่อจัด ยังหล่อเลย ราอูล จิมิเนส ต้องการ โอ้โห ขอเป็น rotation เองเลยนะ จริงๆ เราไม่ได้กะจะเอามา rotation นะจะกะจะมาให้เป็นตัวจริงด้วยซ้ำเนี่ยตอนเนี้ย แต่ทางเอเย่นกับทางจิมิเนสเขาขอเป็น rotation ผมก็โอเค สัญญาสี่ปีปะ อายุสามสามก็ค่อยเลิก ไม่เอาครับ ไม่เอา release clause ค่าเหนื่อยได้กับอยู่วูฟแสนห้าเราให้สักแสนแสนแปดแสนเก้าโอเคนะแสนแปด อืม ผมว่าโอเคนะ น่าจะได้ละ โอเคครับผม เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหากองกลางตัวรุกเป็นอะไรเสริมให้บรูโน่ ฟาร์นันเดส เพราะว่าฟานเดอร์เบกเจ็บนะครับ โอ้ เชลซีขอยื่นซื้อลูกชอครับ สามสิบเก้า ล้านนะฮะ อืม เอาไงดีวะ เพราะว่าเชลซีเพิ่งขายมาเคาะลองโซ่ให้ บาร์ซ่าไปฮะ เดี๋ยว เอาไงดี เราลองไปคุยดีไหม จริงๆเราก็มีแบ็กซ้ายที่เราต้องการจะปั้นอยู่แล้วนะ แบรนดอนวิลเลียม แต่ผมลองคุยดูครับกับ เชลซี โอ้โห แฟรงค์แรมพาร์ดมาเองเลย แฟรงค์แรมพาร์ด มาคุยเองอย่างนี้ค่อยแบบ โอเค ค่อยต่อรองกันได้หน่อย ผมลองดูนะ ผมว่า สามสิบเก้า ล้านมันถูกไปปะ ค่าตัวนักเตะอยู่ที่ราว สามสิบสาม ล้านนะครับตอนนี้ แต่ผมจะลองไปสัก ห้าสิบ ล้านเพียวๆก่อน อืม แล้วก็ให้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ มา ไหวไหมแลมพาร์ด ไหวไหมป๋า เขาบอกว่าเขาต้องการลูกชอจริงๆนะ แต่ว่าเขาให้ได้ไม่เกิน สามสิบเก้า ล้าน ผมว่ามันน้อยไป แลมพาร์ด มันน้อยไปเพื่อน ขอสัก สี่สิบห้า ล้านไป ขายกันแบบนี้แหละ มา ว่าไง อืม มาบอกว่านั่นเป็น final deal แล้ว final แล้ว แต่เรายังไม่ final กูก็ final เหมือนกันมา สี่สิบสอง ล้าน ไม่เอาก็ไม่เอา ไม่เอาผมก็ใช้ต่อได้ ไม่เป็นไร ยังไง ป่าแหลม ยังไง โอเค ป่าแหลม สุดยอดมาก ขอบคุณครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ เดี๋ยวเราจะมาขับเคี่ยวกันในลีกนะครับ ป่าแหลม โอเค ก็มาถึงเป้าหมายต่อไปของเรานะครับ ตัวสำรองบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ คนที่เราจะเอาก็คือ น้องแจ็คกิลิชนะฮะ เดี๋ยวเรามา search กันเลย ค่าตัว สามสิบสองล้าน เอ่อ ได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ฮะ ไม่มี ไม่มีค่าฉีกสัญญานะครับ โอเค เอาละครับ โอ้โห ดีนสมิธมาเองเลยครับ โอเคนะ ผู้จัดการทีมมาเองเลย ก็ค่าตัวสามสิบสองล้าน ผมว่าเขาคงจะขาย อายุยี่สิบสี่ด้วย เขาคงจะขายแพงอยู่นะ ผม เดี๋ยวผมจะลองแยบๆไปก่อนสัก ห้าสิบ ล้านดูนะ ไม่ได้เอา sell on clause อะไรทั้งนั้น ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เอาอะไรอะ ให้เลยเหรอ ถามจริง ถามจริง ทำไมในชีวิตจริงแม่งเรียกตั้งแปดสิบล้านวะ โอ้ easy เลยอย่างงี้ ไปลุยเลยครับ คุยสัญญาส่วนตัวกับแจ็คกิริชเลย ตอนนี้ตำแหน่งในเกมแจ็คกิริชเป็น L แอล ดับเบิลยู นะครับ เป็นปีก แต่เดี๋ยวเราจะเอามา ฝึกให้เป็นกองกลางตัวรุกนะ ผมว่าไม่น่ายากเท่าไหร่ โอเค เป็นตำแหน่ง rotation ไป โอเค กิริช กิริชโอเคนะครับ ที่จะเป็น rotation แต่ขอสัญญาสองปี ถามจริง ถามจริง อายุยี่สิบสี่ ขอสัญญาสองปี ไม่ได้ดิ โอ้โห ไม่เอาด้วยครับ ห้าปีไม่เอาด้วย ขอสองปีเหมือนเดิม ผมว่า สามปีดีกว่า มา ลองดูนะ เออ สามปีก็โอเค อืม น่าเกลียดนะ ขอสัญญาสองปีอ่ะ อืม โอเค ไม่มีเอา release clause โอ้ เอเย่นเขาขอค่าเหนื่อยเองเลยนะครับ ขอโบนัส ยิงได้ห้าประตูขอห้าแสนห้า ค่าเซ็นสัญญากินเปล่า เจ็ดแสนห้า ค่าเหนื่อย แปดหมื่นสี่ โอเคเลยครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้ครับ จริงๆผมจะให้แสนนั้นน่ะ ถ้าเอเย่นเขาไม่ ขอเองนะ โอเคครับ ตลาดซื้อขาย ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วง deadline day เหลืออีกเก้าชั่วโมงนะครับ เราจะมาดูกันว่ามี ใครย้ายไปไหนกันบ้างนะฮะ ใน เก้า ชั่วโมงที่เหลือ ของ deadline มา โอเคครับ แปดชั่วโมงที่เหลือ รู้สึกเหมือนจะมีอะไรเข้ามาแล้วนะ ตรง inbox ชอไปแล้วครับ แล้วก็สมอลลิงก็ไปแล้วครับ คราวนี้เหลือเฟร็ด ใครมาวะ ปารีส สามสิบเก้าล้านเหรอ สามสิบสี่ล้าน กระเด็นไปเลยครับ ไม่ขายแล้วครับ ให้ราคาน่าเกลียดมาก ไปต่อ เดี๋ยวเรามาดู Squad Hub กันนะฮะ นี่ครับ ดูก่อนว่ามีตัวไหนที่เราสามารถปล่อยออกจากทีมได้ไหม ตัวไหนที่ไม่อยู่ในแผนการทีมของเรา เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงนะ อ๋อแล้วนี่ครับ ฟาเดเบคครับ เอ่อ เจ็บไปสามเดือนอีกห้าเดือนฟิตนะครับโหผมยังไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่เล่นมาคือมาถึงวันแรกก็ซ้อมเจ็บเลยครับเจ็บตอนซ้อมครับเจ็บไปสามเดือนแต่ว่า อีกห้าเดือนถึงจะฟิต ดูลิเวอร์พูลเซ็นลากาเซกะอาแซบี้มาครับ แล้วก็คนออกไปก็คือโกเมส แมทโทมิเนมีคนขอมาทีมอะไรวะนาโปลีครับ อืมเอาไงดีวะ จริงๆผมชอบนะน้องแม็กซอสเนี่ยผมไม่ขายดีกว่า มาเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะมีมาอีกไหมเอ่ย โอเคไม่มีครับคราวนี้ อ่าคราวนี้มาครับมีใครมายื่นซื้ออะไรหรือเปล่า ป๊อกบา บาเยิร์นครับ จะมายื่นซื้อป๊อกบาแล้วก็เหมือนจะมี swap deal มาด้วยนะ ใครวะ อ๋อดาวิดอาราบามาแลกป๊อกบาเพื่อเงินนะครับ ฝันไปเถอะครับฝันไปเถอะครับ แล้วก็รอดูอาร์นอนนะครับเคยยื่นมายี่สิบล้านบวกกับตอเรล่า ไปขายให้ไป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 ยื่นให้ป้ามึงนะครับ ทุเรศ อืม ไม่น่าจะมีแล้วนะสองชั่วโมงสุดท้าย ไม่มีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูระบบพัฒนานักเตะแบบใหม่นะครับ ผมว่าระบบนี้น่าสนใจมากนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ ให้ดูนะครับอันนี้ทีมชีตคืออะไรวะ อ๋อคือจากแผนนักเตะนี่เราสามารถเปลี่ยนเบอร์เสื้อ เปลี่ยน อันนี้ไม่เกี่ยว อ่าเข้าเรื่องแล้วกันโอเคเราเข้าที่ development plan นะฮะเราสามารถ ให้นักเตะ พัฒนาไปในทิศทางที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งให้นักเตะได้แล้วก็มี week อยู่นะครับนี่เห็นไหมสมมติจะให้อเลเตเยสเปลี่ยนไป center back ต้องใช้เวลาหกร้อยสิบห้า week กว่าจะ เป็น center back ได้นะครับซึ่งโคตรนานซึ่งแบบ โหนานเกิน แขวนสตาร์ทไปแล้วมั้ง เออแล้วนี่ก็ ซี ดี เอ็ม สี่ week นะครับผมว่าโอเค striker สี่ร้อยเก้าสิบ week เนี่ยแหละครับก็ อยู่ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะให้นักเตะไปทางไหนแล้วเรามาดูแบรนดอนวิลเลียมใหม่นะครับ อืม invert wing back ได้ crossing นะครับ attacking wing back ก็ได้ crossing กับ stamina standing tackle defensive เอ่อให้น้องไปทางไงดี อืมผมว่านี่แหละ defensive wing back นี่แหละผมว่าโอเคละ จะได้พัฒนาด้านด้านเกมรับด้วยนะฮะเกมบุกก็ เดี๋ยวค่อย train เอาภายในอนาคต แล้วก็อุปาเมกาโน อ๋อผม train เป็น stopper อยู่แล้ว ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปเปลี่ยน เทเรเมนจี้ เด็กคนนี้ อ๋อ ผมก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว เร็วนะคนนี้ stat หกห้า แต่ว่าวิ่งเจ็ดเก้า นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ใครดี วานบิซาก้า ผมยังไม่ได้ train นะ ถ้าเป็น balance ก็จะเพิ่มทุกอย่างนะ แต่ผมว่าเกมรับเขาอะดีอยู่แล้ว Standing Tackle แปดสิบห้า Intercept แปดสิบสาม แต่ผมต้องเพิ่มเกมรุกให้เขาหน่อย Crossing เจ็ดสิบสี่ นี่ผมว่าน้อยเกินไปนะ เราจะเอาเป็น Attacking หรือว่า Wide Back ดี ถ้าเป็น Wide Back จะได้ Stamina Intercept Depth Aware อืม ถ้าเป็น Attacking จะได้ Vision Crossing Curve Short Pass แล้วก็ Sprint Speed นะ ผมว่า Speed เขามีพออยู่แล้ว เอ่อ Attacking มีอะไรแตกต่างกันอีก มี Work Rate เพิ่มนะ ถ้าเป็น Attacking Wide Back แต่ผมเอา Wide Back ธรรมดานั่นแหละ โอเคละ จะได้ไม่ต้องขึ้นสูงมาก อืม ตัวต่อไปใครดีนะอ๋อโอเค นี่ แจ็คกิลิชครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตำแหน่งให้เขาเล่นเป็น ซี เอ เอ็ม กันนะ จาก แอล ดับเบิลยู โอเค เอ่อ อันนี้ยังปรับไม่ได้นะ ต้องรอเขาเปลี่ยนตำแหน่งก่อนใช้เวลาสอง week ไวดีนะ โอเค แล้วก็ราอูลจิมิเนสครับ เดี๋ยวมาลองดู อายุยี่สิบเก้า ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ได้แล้วครับ นักเตะอายุเยอะ เอ่อ เราพัฒนาด้านไหนไม่ได้แล้ว โอเค จะได้รู้ไว้ว่าไอ้ระบบนี้ทำมาเพื่อดาวรุ่งนะฮะ ผมว่า โอเคนะ โหมดนี้ผมชอบมากเลย ก็จบแล้วนะครับ สำหรับ อี พี สาม ผมพาทัวร์ให้แหละในวัน Deadline Day แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ